ศาสดาเอกของโลก พระธรรมเทศนาของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มนุสโสวา เอตัง พุทธศาสนันตีติ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ก็เป็นมนุษย์ เมื่อท่านเป็นมนุษย์นั้น ทานบารมี อยู่ในทานการถวายของ ปรารถนาอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลบารมี การรักษาศีลห้า ศีลแปด ปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้า เนกขัมมะบารมี ใจคิดออกบวช ปัญญาบารมี ความรู้ดีรู้ชอบในศีล ในฌาน แต่เป็นโลกียศีล โลกียฌาน น้ำใจปรารถนาอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิริยะบารมี มีความเพียรให้ทาน หรือความเพียรทำการทำงานต่างๆ แต่น้ำใจปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้า ขันติบารมี มีความอดทน ไม่มีเวรเป็นกรรมแก่ใคร แต่น้ำใจอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมตตาบารมี มีจิตเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์ เพื่อนเกิด แก่ เจ็บ ตาย อเวรา ไม่มีเวรแก่มนุษย์ ใจอยากเป็นพระพุทธเจ้า อุเบกขาบารมี กระแสจิตเป็นกลาง วางจิตเฉย สังสาเร สังสารันติ ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายไม่มีที่สิ้นสุด นับบารมีถึงสื่อสงไขย แสนมหากัป ชาติที่สุดก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นมนุษย์นั่นแหละ พุทธกัปเปนะ มนุษเสนะ ศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะสูญไปแล้ว ไม่มีพระพุทธเจ้า ไม่มีพระพุทธศาสนา มีแต่ศาสนาพราหมณ์ ธรรมชาติมนุษย์ ผู้ถือพุทธก็มี ผู้ถือพราหมณ์ก็มี ถือไปตามอาการของมนุษย์ เทพเจ้าจึงได้ปรึกษากันว่า มนุษย์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ เทพยดาเจ้าทั้งสี่ มีสิงกุฏอมาตย์ สัจจะเทวบุตร อาการีเทวบุตรเป็นต้น จึงกล่าวว่า เอสธัมโม เอกยาโน มีพระยาธรรมเจ้าองค์หนึ่ง คือเวสสันตระ ท่านตายจากมนุษย์นี้ และจักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพยเจ้าจึงขึ้นไปกราบอาราธนาถึงชั้นจาตุมหาราชิกาจึงกล่าวบทคาถาบาลีมคตว่า กโรยัตเตมหาวีโร อาราธนังกโร ข้าพเจ้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาหน่อพุทธางกูลผู้มีบุญตนประเสริฐจงลงไปเกิดเถิดพระเจ้าข้า อุปมาดอกบัวสองดอกดอกหนึ่งได้แก่พระเจ้าสุทโธทนะ ดอกที่สองได้แก่พระนางเจ้าสิริมหามายา ดังนั้นพระโพธิสัตว์รับนิมนต์แล้วลงมาจากสวรรค์ ในสวรรค์พรหมก็เป็นสวรรค์เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นชั้นๆ พระเจ้าสุทโธทนะลงมาจากพรหมชั้นพรหมปริสัชชา พระนางเจ้าสิริมหามายาลงมาจากพรหมปโรหิตา ตัวพระโพธิสัตว์มหาพรหมนี่แหละ ลงมาจากพรหมปฏิสนธิธาตุเข้าท้องยายวันพุธ ยายฝันเห็นช้างเผือกได้อุ้มช้างเผือก ว่าลูกยายจะเป็นผู้ชายสิบเดือนคลอดเสด็จเจ็ดเก้าตีนโลกิยฌานของท่าน ทานบารมีเป็นฌานที่หนึ่ง ศีลบารมีเป็นฌานที่สอง เนกขัมมะบารมีเป็นฌานที่สาม ปัญญาบารมีเป็นฌานที่สี่ วิริยะบารมีเป็นฌานที่ห้า ขันติบารมีเป็นฌานที่หก สัจจะบารมีเป็นฌานที่เจ็ด เสด็จเจ็ดเก้าตีนนางสาวสนมได้เห็นด้วยจักขุคือตา กล่าวคาถาว่า ธัมมัสสวนกาโล อยัมพทันตา ลูกยายบินได้ลูกตาบินได้นี่น่าอัศจรรย์ พระเจ้าสุทโธทนะรับเอาแม่กับลูกไปไว้ได้เจ็ดวันพระมารดาสวรรคตคือตายทิ้งลูกเป็นกำพร้าพระแม่นาเลี้ยงไว้ ฤาษีมาทำนายจะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระฤาษีสามองค์มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสุทโธทนะจึงอุ้มเอาพระราชบุตรไปกราบฤาษี พระฤาษีมองเห็นแล้วด้วยฌานจึงกล่าวว่า พระราชบุตรพระองค์เจ้าจะออกบวชเป็นฤาษี พุทเทรัตนังได้เป็นพระพุทธเจ้าหนึ่งไม่มีสองเอโกสุริโย พระอาทิตย์ดวงเดียวชายคนนี้แหละจะได้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะแสดงพระปรมัตถ์ พุทธปัญญัตติอิธัมปิสังเครัตนังอสีติพุทธสาวกแปดสิบองค์มีฤทธิ์ศักดานุภาพ มหาปุริสลักขณานุภาเวนะ ฝ่าตีนเป็นกงจักรฝ่ามือเป็นดอกบัว เมื่อท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะเทศนาปรมัตถ์ได้ชื่อว่า พุทธปัญญตินวโลกุตระธรรมานุภาเวนะ แสดงธรรมเก้าประการ เกิดจากวิญญาณหัวใจพระโพธิสัตว์ สมยวิมุตโต อาตมาเกิดมาเกินสมัย ก่อนสมัยตายเสียเปล่าๆ ไม่มีทางที่จะไป สวรรค์ก็ไม่รู้ พรหมก็ไม่รู้ นิพพานก็ไม่รู้ อสมยวิมุตโต มนุษย์เกิดในสมัยท่านเป็นศิษย์ของท่าน นวโลกุตระธรรมานุภาเวนะจะเทศนาเก้าประการเกิดจากวิญญาณพระโพธิสัตว์ ถวายพระพรมหาบพิตรพระราชสมภาร เหตุนั้นพระองค์ใหญ่แล้วก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ครอบครองพระราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีบุตรชายพระองค์หนึ่ง อายุ ยี่สิบแปด ปี บารมีที่ได้สร้างไว้ ทานเป็นปรมัตถ์ ศีลเป็นปรมัตถ์ ตลอดถึงอุเบกขาเป็นปรมัตถ์ เมื่อเป็นพระปรมัตถ์เกิดจากหัวใจแล้ว จึงเสด็จออกบวช กาย วาจา ใจ เจริญกรรมฐานภาวนาหกปี ได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระศาสนาอยู่ สี่สิบห้า ปี บัญญัติศีลธรรมกรรมฐานแล้วนิพพานไป เมื่อจะปรินิพพานนั้น อายุของพระองค์ แปดสิบ ปีแล้ว จึงพร้อมพุทธสาวกไปเมืองกุสินารา พระอานนท์ พระกัสสปะ พระอนุรุทธะ ข้ามแม่น้ำกุกุธานามะ ที่อาบน้ำชำระกายแล้ว ไปถึงแม่น้ำหิรยประเทศ เข้าเขตกรุงกุสินารา เดือนหกออกสิบสี่ค่ำ พระเจ้ามัลลกษัตริย์มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จึงเปล่งคาถาก่อนจะปรินิพพานนั้นขึ้นว่า โยโขอานันทะภิกขุ วาภิกขุนีวา ภิกษุก็ดี นางภิกษุณี นางสามเณรีก็ดี เจ้าสามเณรก็ดี อุปาสโกวา อุปาสิกาวา ธัมโมจะ วินโยจะ พระธรรมจะเป็นครูสั่งสอน พระวินัยจะเป็นครูสั่งสอน ปัญญัตโตโสโว ตถาคตบัญญัติไว้แล้ว พรุ่งนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เตสัง รูปแตก รูปตายเสียแล้ว แต่ใจไปนิพพาน เตสัง เวทนาแตก เวทนาตายเสียแล้ว เตสัง สัญญาแตก สัญญาตาย สังขารแตก สังขารตาย อะไรมันตาย รูปก็ตาย เวทนาก็ตาย สัญญาก็ตาย สังขารก็ตาย มีปาก ปากก็ตาย มีหัวใจ หัวใจก็ตาย แต่ใจนั้นไม่ตาย ใจนั้นจะไปนิพพานเสียแล้ว อันนี้ก็ประเสริฐ โยมทั้งหลายเกิดมาในพุทธศาสนาเป็นผู้ใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใกล้อย่างนั้นอย่างไรจึงจะเป็นผู้ใกล้ นั่งไกลก็ไม่ใช่ นอนใกล้ก็ไม่ใช่ และยืนใกล้ก็ไม่ใช่ ทำอย่างไรจึงจะเป็นผู้ใกล้ โยมผู้หญิงผู้ชายทั้งหลาย ทานบารมีตั้งอยู่ในทาน การถวายทานของตามที่จัดหามาได้มีมากก็ทานมาก มีน้อยก็ทานน้อยทานตามมีตามเกิด ศีลบารมีตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปด ธรรมบารมีตั้งอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของเราแล้ว ศาสนธรรมคำสั่งสอนของเราก็เจริญ เต็มไปด้วยพระโสดาไม่เลือกผู้หญิงผู้ชายเต็มไปด้วยพระสกิทาคา ได้ทั้งหญิงทั้งชายเต็มไปด้วยพระอนาคาเต็มไปด้วยพระอรหันต์จิตวิญญาณเท่ากันทั้งนั้น แม่โยมทั้งหลายทานบารมีก็ไม่ทำเลย ศีลบารมีศีลห้าศีลแปดก็ไม่เอา ธรรมคำสั่งสอนของเราก็สูญหมด หายหมดไม่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ธัมโมจะวินโยจะพระธรรมอยู่ที่ไหน เดิมทีอยู่ที่กายพระพุทธเจ้าที่ใจพระพุทธเจ้า น้อมเข้ามาในกายของเราก็เป็นตัวเดียวนั่นแหละ พระธรรมที่ใจของเราวินัยก็ที่ใจของเรา ธรรมนั้นคืออะไร รูปก็พระธรรม เวทนาก็พระธรรมสัญญาก็พระธรรม วิญญาณก็พระธรรม ตาก็พระธรรม หูก็พระธรรม จมูกก็พระธรรม ปากก็พระธรรม กายก็คือพระธรรมนั่นแหละ ใจที่เราทำบาปบาปก็เกิดจากหัวใจนี่แหละ สมมุติถ้าเราทำนาก็ได้ข้าวกินเอาผัวเอาเมียก็ได้ลูกสาวลูกชายตามความปรารถนา ถ้าเราไม่เอาเมียเอาผัวก็ไม่ได้ลูกสาวลูกชาย ธรรมทั้งหลายก็อยู่ที่หัวใจของเรากายของเรา วินโยจงรักษาวินัยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็พุทธวินัยมีศีลห้าเป็นเขาศีลแปดเป็นปลายศีลสิบเป็นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เป็นปลาย ศีลทั้งหลายมีศีลห้าเป็นเขาศีลห้าเปรียบเหมือนแผ่นดินศีลแปดเหมือนต้นกล้วยต้นอ้อยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนต้นข้าว เปรียบเหมือนนายเศรษฐีจะทำนาก็ดีจะปลูกต้นกล้วยก็ดีต้นอ้อยต้นข้าวทั้งหลายนี้ปลูกลงในแผ่นดินไม่มีดินกล้วยอ้อยทั้งหลายก็ตาย นี่แหละ ศีลทั้งหลาย มีศีลห้าเป็นเขา เมื่อได้ศีลห้าแล้ว ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้เขา ศีลห้าก็เขาขาของเราทุกคน เขาแขนของเราทุกคน ศีลห้าก็หัวใจของเรานี่แหละ หัวใจนั้นคืออะไร การที่เราเกิดมานี้ เรียกว่าผู้หญิงผู้ชายนี้ เป็นเพียงแต่ขันธ์เท่านั้น ส่วนใจนั้นทำให้เป็นพระอรหันต์ได้ เหตุนั้นพระธรรมอรหันต์ก็คือใจนั่นแหละ เวรมณีไม่ฆ่าสัตว์เป็นธรรมที่หนึ่ง เวรมณีไม่ลักทรัพย์เป็นธรรมที่สอง เวรมณีไม่ประพฤติผิดในกามเป็นธรรมที่สาม เวรมณีไม่กล่าวมุสาวาทเป็นธรรมที่สี่ เวรมณีไม่กินเหล้าเมาสุราเป็นธรรมที่ห้า นี่แหละธรรมะอยู่ที่นี่